นั้นนะคะผลิตภัณฑ์ของเราจะสามารถตอบโจทย์ของทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานกับเราวันนี้ได้หรือไม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพกับนางแบบที่เราคัดสรรมาแล้วนะคะว่ามีปัญหาเรื่องของผิวหน้าที่ค่อนข้างที่จะ
ชัดเจนริ้วรอยใช่ไหมคะค่ะ
ครบองค์ประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหน้าแห้งริ้วรอยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของร่องลึก
ร่องลึกข้างแก้ม
ใช่แล้วค่ะนะคะนี่ก็
ค่ะไขมันใต้คางได้หมดเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะกับตอนนี้เดี๋ยวเรามาชม
ตอนนี้ ทองนะคะมีปัญหาเรื่องผิวหน้ายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้กล้องลองซูมมาเลยว่าคุณสมรทองนั้นมีปัญหาเรื่องผิวหน้าอย่างไร
ค่ะ
ค่ะพี่สมรทองคิดว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะ หน้าผากใต้ตาร่องค่ะแล้วก็เป็นคนที่ ผิวแห้งด้วยนะคะ
แล้วก็มีฝ้ากระด้วยนะคะถ้าสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะนี่ก็เป็นปัญหานะคะก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกตรงบริเวณแก้มแล้วก็ริ้วรอยตรง
ริ้วรอย
เขาเรียกว่าตรงแก้มใช่
ผิวหน้าไม่ตึงกระชับใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นปัญหานะคะของ
9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ขอเสียงปรบมือให้นางแบบด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราให้นางแบบของเราถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะเข้ามาฟังนะคะว่าคุณสมบัติของ ARV Serum and Cream เป็น